สายย่อ เฮ้ย ไหวเปล่า
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมครับ patt TV ครับวันนี้มาอยู่กับเกม Minecraft ครับผม มาเรามาเล่นต่อจาก part ที่เท่าไหร่วะ โอ้ช่างมันลืมไปละ ก็มาต่อกันเลยครับผม ข้าวคงยังไม่โตคือว่าผม ที่ห่างไปนานก็คือแบบอยากซื้อไมค์ใหม่นะ แต่การตอนนี้กำลังเก็บตังค์ซื้อไมค์ใหม่ครับผม พอดีว่าเนาะ ไมค์เก่ามันช็อตเขาใช่ไหมช็อตไหมช็อตใช่ไหมฮะ ซาว part ผมก็จะ หยุดไปก่อนนะครับผมรอให้ไมค์ดีๆก่อนแล้วผมก็จะมา cast ต่อนะแจ๊ะ คือผมเป็นคนชอบ cast เกมเก่าไงเพราะว่าหาเกมอะไรไม่เจอละ จริงๆอยาก cast The Sims นะ มันแต่ไม่รู้ระบบไงเล่นไม่เป็น ผมนี่อึ้งทึ่งเสียเลย มาดูของกัน นี่ของที่เรามีนะครับผมเผาเนื้อก่อน คือแบบสร้างบ้านนอกๆเลยดีไหมผมก็ขออภัยที่ไม่ค่อยมีอะไรพูดนะครับ มาต่อเลยเมื่อกี้มันกด F11 แล้วมันก็ตัดให้เลย คือผมใช้โปรแกรมอันนั้นนะ คือไม่ใช่โปรแกรมนั้นด้วย มันคือโปรแกรมที่แบบ โปรแกรมขอเรียกว่าโปรแกรมอะไรนะ สักอย่างนี้แหละนั่นแหละ ก็ไม่ได้มาบ่นอะไรนะไม่ได้มาบ่นอะไรผมแค่จะมาเล่นให้ดู คือถ้าท่านผู้ชมคนไหนที่ชอบผมเล่นไหมครับก็กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ โอ้ยังไม่จบคลิป อย่าเราคิดว่าจบคลิปเราไปขุดเหมืองกันดีไหมสร้างบ้านดิ ว่าผมน่าจะสร้างบ้านละดีละโอเคเพราะว่าอะไรเหรอหรือ เพราะว่าเราแบบมีไม้แบบตั้งเยอะตั้งแยะละ คือ ผมปรับความเร็วไม่เป็นอะปรับไง อ่ะนี่คือไม้ที่ได้มาทั้งหมด เผื่ออาจจะใช้เยอะๆแล้วก็ ทำให้หมดเลย ตรงไหนบริเวณไหนดีฮะ ห่างจากเหมืองนิดนึงใช่ไหม นิดหนึ่งเนาะ ตรงนี้ โมแจงโอ้คัน นี่ได้มาละตรงไหนดี อยากได้ไหมครับพิซซ่มอนอะ คือมันต้องเล่นแบบในภาค 1.10 ไงผมก็โหลดมาแล้วนะแต่มันคือปัญหาคือมันเล่นไม่ได้ครับผม อยากเอาสตรีมไปไกลหน้าน้ำคิดว่าไม่รู้พี่จริงๆวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน วิ่งไงกระโดดเท่ากับความเร็ว30 ไมล์ต่อวินาที อย่างนี้เลยดีกว่า ต้องมาเล็กๆไปก่อนกันแล้วกัน ถ้ามันตรงไหนดีตรงนี้นะ ดูที่ทำเลก่อน เดี๋ยวนะ โอ้ไม่มีขวานซะด้วยแฮะ งั้นไปเอาขวานก่อน ขวานจ๋าขวานจ๋าขวาน ให้ cast GTA ไหมครับผม GTA เหรอ เอาไหม ผมจะได้ cast ให้ คือแบบส่วนตัวคือ ขี้เกียจเล่น สร้างขวานกัน มันเล่นจนเบื่อแล้วแหละเราขี้เกียจเล่น ถ้า part นี้ไม่ค่อยมาเล่นพวกก็ขอไป เพราะไม่มีสคริปต์นะครับผม ถ้ามีสคริปต์นี่สบายเลย นี่ มา ไหนดี ตรงนี้ก็แล้วกัน ตรงไหนดีวะ เอาตรงแบบที่มันโอเคหน่อย ตั้งบ้านปลูกบ้านแต่แถวนี้แหละ ไม่ไกล ไม่ใกล้ ไม่ไกลเกินไป ดินมีไหม เอามาถมซะหน่อย ไม่ชอบเลย รกๆรุงรังเงี้ย ตรงไหนดี ตรงนี้ก็แล้วกัน หรือไม่เอา ตรงไหนดี เดี๋ยวผมขอดูก่อน ตรงนี้เลย นี่แหละ ตรงนี้แหละดีแล้ว อาหารไม่ได้มาอีก วิ่งกลับไปเอาเลย เอาอาหารแป๊บนึงนะครับผม ลืม ผมว่าผมต้องรีบๆอัพคลิปหน่อยละ เพราะว่ามันไม่ค่อยทันแล้วแหละ F ก่อน ไปไปไป อย่ากระโดดเท่ากับเร็ว ลุงพีบอกเอาไว้นะเจ๊ะ ตึบอะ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 ตึบ อ่ะ ตรงนี้เลย ผมจะสร้างบ้านเล็กๆพอละ ก็ขุดไปก่อนนะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ด้านละ6นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค หนึ่ง สอง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเคไหม ไม่ต้องไปตรงนี้ดิ อ่ะ อย่างนี้เลยอ่ะ กว้าง คูณยาว กลับบ้านก่อนบ้านก่อน ตรงนี้ก็ทิ้งไว้แป๊บนึงเดี๋ยวค่อยมาพรุ่งนี้เช้า ผมก็จะขอ ตัดเป็นตอนเช้าเลยก็แล้วกันเพราะมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะแป๊บนึงโอเคครับเมื่อกี้สร้างบ้านจนเสร็จแล้วมา นี่ครับผมเดี๋ยวเปิดโหมดซอมบี้ก่อนเมื่อกี้คือปิดโหมดซอมบี้เพราะอะไรเพราะว่ามัน มีซอมบี้ไงสู้ไม่ได้ เอ้ยมันสร้างบ้านไม่ได้ ปิดไฟปิดกัน โลกมา F มันก็ไม่ทำอะไรหรอกครับ หาแต่แรกแค่นั้นแหละ โอ้ย อู้ เสร็จละ มาทำอะไรต่อดี ไปขุดเหมืองไหม ทำชุดเกราะดีกว่าครับ ชุดเกราะชุดเกราะ ได้แล้ว รองเท้า ได้แล้ว กางเกง ได้แล้วโอเค หมวกโอเค เก็บไว้ โอเค ไปหาแร่กันครับ เราจะมาหาที่อื่นกันแต่ อย่างแรกที่เตรียมไปก็คือทอสสร้างทอสไปก่อน18 อันครับ 2 4 6 8 10 12 4 16 18 20 18ต้องเอาไม้9 อันนะครับ โอ้ยลืม โอ้ยเดี๋ยว 4สร้างไว้เยอะผมต้องใช้ เอ้ยผิด18 10ก็ได้ ขี้เกียจเก็บละ เก็บก่อน มันทิ้งไป หายหมดละ แม่งเอ้ย เต็มของ เหล็กเราเยอะอยู่ละ มาเรียบร้อยครับ ก็จะขุดไปแถวนี้เลย แป๊บนึงครับมีคนทักมา โอเคครับผมมาต่อเลย เมื่อกี้คือมีคนทักมา ลืมอาหารอีกแล้ว ลืมได้ลืมดีนะเจ๊ นะคะ โอเค โอ้เรียบร้อย โอ้ย เอาแค่ควงมาดิ กินกัน ผมนี่เกลียดโอ้โห เปิดมาเจอละ ชิบหาย ขึ้นจากบทก่อน จากบท เจอทางอีกแล้ว ไอชิบหายต้องไปขุดทางอื่นครับผม มันเกลียดเพราะอย่างนี้นะ เวลาขุดถ้ำมันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งอะ โคตรจะเกลียด กดตัว F เอ้ยจะดู F3 แล้วหาเพชร กัน โอเคครับ เต็มหน้าจอเลย กี้กาลิน่าเป็นคนทักมาครับผม อยากได้ ID กาลิน่าผมก็ เนม บอกได้นะ
ไม่ได้ cast เกมอยู่ใช่ไหม
ฮะ
แป๊บนึงทดสอบก่อน
สอบอะไร
โอ้ย
โอเคครับมาต่อกันเลยครับผมเมื่อกี้ไปกินข้าวมา ขอดูโปรแกรมแป๊บนึงนะครับ โอเค อิ่ม โอ้จะทำอีกแล้ว โอ้ skeleton มันไง โอ้โอเคจะตายละ กินก่อนกินก่อน คุณเล็กครับคุณเล็ก เจอท่านหมดแล้ว แม่งเอ้ยเจออย่างนี้ทุกครั้งเลยอะ สำรวจถ้ำกันดีกว่า คือว่ามันมีอะไรบ้าง มีเหล็กมีเหล็กก็โอเค มีเหล็กอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยเจอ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  โอ้เกือบตาย ในเกม Minecraft ก็คือทุกคนต้องเกลียด skeleton ครับ แปลว่าแบบมันโหดเกิน มีการตกลงมาก่อนนะ โอเคครับสวัสดีวันนี้ก็ขอจบ part นี้เพียงเท่านี้ครับผม มันอาจจะไม่นานมากก็ขออภัยนะครับผมอาจจะมีการตัดเยอะไปนิดนึงนะ ก็ขออภัยครับผม เรื่องอันนั้นมันเข้ามาเยอะก็ขอนะครับขอจบ part นี้ไปเพียงเท่านี้ครับโอเคครับสวัสดีครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าอยากดูคลิปอื่นก็กด subscribe นะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม